สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าขายนะครับ อันนี้สินค้าเป็นสินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบ ชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ เป็นมีดอีเน็บใบข้าวนะครับ แหลมมากนะครับ เราจะทำเป็น ลวดลายให้ทั้งหลังนะครับ สันจะหนา5 มิลนะครับ แหลมครับ คมจะยาว12 นิ้วครึ่งครับ คมยาว12 นิ้วครึ่ง กว้าง1 นิ้ว 7 หุนนะครับ ขาดหุนหนึ่งก็2 นิ้วนะครับ ด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับ ปอกสแตนเลส ครับ ยาว6 นิ้วครึ่งครับ มีทำร่องให้นะครับ สวยงามครับ แหลมครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ เรามีสินค้าพร้อมส่งครับ ขอบคุณครับ ประมาณนี้นะครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันนะครับ พกพา ทำรัดเข็มขัดก็ได้นะครับ ได้ไปเดินป่านะครับ ไม่ต้อง พกพาง่ายนะครับ รัดเข็มขัดได้นะครับ ครับ 12 นิ้วครึ่งครับ สันหนา 5 มิลครับ กว้าง 1 นิ้ว 7 หุนนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครึ่งครับ ไม้ประดู่รมดำครับ สวยงาม สนใจโทรมาได้ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ นี่ครับ ตัว PVC ให้ครับ โทรมาได้เลยครับ สนใจ มีบริการเก็บปลายทาง ขอบคุณครับ